สวัสดีครับท่านผู้ชมช่องวิถีคนรากหญ้า มีคำถามจากคนรอบข้าง จากคนที่ผมรู้จักหลายๆคนเหมือนกันมักจะตั้งคำถามกับผมว่าผมมาใช้ชีวิตแบบวิถีเกษตรเนี่ย มันดียังไง มันสร้างความร่ำรวยได้หรือเปล่า มันทำให้เรามีหน้ามีตาทางสังคมได้หรือเปล่า ก็ต้องตอบว่า มันไม่ใช่คำตอบเลย คือทำเกษตรเนี่ยมันไม่มีทางร่ำรวยได้ มันมีชีวิตแบบวิถีเกษตรเนี่ย น้อยมากที่คนจะร่ำรวยจากวิถีเกษตรในระบบทุนนิยมที่เราอยู่ในปัจจุบันนี้ การมีต้ามีตาในสังคมอาชีพเกษตรเนี่ยเป็นอาชีพที่ คน ให้ความสนใจน้อยที่สุดด้อยค่าอาชีพเกษตรมากที่สุด มักจะอาชีพเกษตรจะไม่เป็นที่ยอมรับของสังคม คือผมมักจะตอบว่า สาเหตุที่ผมมาใช้ชีวิตในแบบวิถีเกษตรนั่นก็คือ ผมมีวิถีชีวิตที่แตกต่าง จาก คนที่เดินอยู่ในสังคม นั่นก็คือชีวิตผมเดินอยู่นอกกรอบ ผมไม่ได้อยู่ในกรอบของสังคม กรอบของสังคมคืออะไร คือเราไม่รู้ตัวหรอกว่า เราเกิดมาและเราโตมาเป็นวัยเด็กสู่วัยรุ่นเป็นวัยผู้ใหญ่เนี่ย เราจะเดินกรอบของสังคม ในโลกปัจจุบันนี้ กรอบของสังคมมันเป็นยังไง พอเราเริ่มโตเป็นอยู่ในวัยเด็ก เราก็จะถูกส่งให้ไปเรียนหนังสือ เหมือนกับเพื่อนๆทุกๆคนในสังคม พอเรียนหนังสือเสร็จ เราก็ต้องเข้าสู่วัยทำงาน พอเข้าสู่วัยทำงานเนี่ยเราก็ต้องไปทำงานเป็นลูกจ้าง ไม่ว่าจะเป็นรับราชการทำงานเอกชน แล้วเราก็ได้สิ่งแลกเปลี่ยนนั่นก็คือเราได้เงินมา เราทำงานเพื่อหาเงินเราเอาเงินมาทำอะไรเราเอาเงินมาใช้จ่ายในการดำรงชีวิต อาหารเครื่องนึ่งห่มยารักษาโรคปัจจัยสี่ สมัยนี้มันมีองค์ประกอบอื่นๆ ที่จะทำให้เราหาเงินเพิ่มขึ้นนั่นก็คือความมีหน้ามีตาในสังคม ความมีหน้ามีตาในสังคมเนี่ยมันเป็นค่านิยมของสังคมไทย คือเรามักจะถือเรื่องหน้าตาในสังคมเนี่ยเป็นเรื่องใหญ่ ทำยังไงก็ได้ให้คนยอมรับนับถือ ในตัวตนของเรา เพราะฉะนั้นการที่จะทำให้คนอื่นยอมรับ นับถือ หน้าตาของเราเนี่ย หรือยกย่องเราในสังคมเนี่ยหนึ่งมันเราต้องเป็นคนที่ มีเงินคือเป็นคนรวย สองเราต้องเป็นคนที่มีตำแหน่ง ตำแหน่งในการทำงานที่ดี ถ้าทำงานเอกชนก็ต้องเป็นระดับหัวหน้างานเป็นผู้จัดการ หรือตำแหน่งที่สูงสุดเป็นผู้อำนวยการโรงงานคือมีตำแหน่งดีๆแล้วได้เงินเดือนเยอะๆถ้าทำงานรับราชการเนี่ย ก็ต้องเป็น ก็ต้องมีตำแหน่ง ตำแหน่งเนี่ยทางราชการเนี่ยส่วนใหญ่คนจะให้ความยอมรับนับถือแม้แต่ตำแหน่งเล็กๆซึ่งเป็นตำแหน่งทางด้านการเมืองเช่นเป็นสมาชิกอบต.เป็นผู้ใหญ่บ้านเป็นกำนัน เป็นตำรวจ เป็นทหาร เป็นพยาบาล เป็นครู นี่คือกรอบของสังคมว่าอาชีพเหล่านี้มักจะถูกยอมรับในเรื่องการมีตำแหน่ง มีหน้ามีตาในสังคม ทุกคนก็จะเดินรอยตามนี้หมดเลย เริ่มต้นจากการเรียนนั่นแหละ เรียนแล้วก็ต้องไปแข่งกันเรียนไปสอบแข่งขันเพื่อให้ได้ตำแหน่งนั้นมาเพื่อให้ได้หน้าตาทางสังคมนี้มา แล้วเอาหน้าตาทางสังคมเอาอำนาจที่เรามีเอาตำแหน่งที่เรามีเอาไปแลกกับเงินพอได้เงินเยอะๆก็สร้างบารมี แล้วเป็นที่ยอมรับ ของสังคม นั่นคือจุดมุ่งหมายของหลายๆคนเลยเพราะนั้นผมมองวิถีชีวิตแบบนี้มันเป็นวิถีชีวิตที่ เป็นกรอบที่สังคมวาดไว้ให้เราเดินไปตามทางนั้น เพราะนั้นผมไม่ชอบวิถีชีวิตที่ต้องเดินตามๆกันไปแบบนั้นผมก็เลยมาสร้างความแตกต่างด้วยการมาใช้วิถีชีวิตแบบเกษตร เพราะว่าผมมองเห็นความต่างของวิถีชีวิตแบบเดิมๆที่เราทำกันอยู่นั่นก็คืออิสระในการใช้ชีวิต การเข้าไปโรงเรียน การทำงานเป็นลูกจ้าง อิสระในการใช้ชีวิตเนี่ย มันมีน้อย มีน้อยอยู่ น้อยกว่าการใช้ชีวิตแบบวิถีเกษตร การที่เราไปเป็นลูกจ้างเนี่ยจุดมุ่งหมายของเราก็คือการไปหาเงิน หาเงินมาแล้วเราไปทำอะไร สิ่งแรกที่เราต้องทำของการที่ได้เงินมานั้นคือเราเอาเงินไปซื้ออาหาร เพื่อใช้ในการดำรงชีวิต แต่วิถีเกษตรเนี่ย เราสามารถ ปลูกอาหารกินเองได้ เรา สามารถ สร้างอาหารสร้างแหล่งอาหารของเราเองได้ นั่นคือความต่าง เพราะว่าเวลาที่เราไปซื้อเนี่ย ถ้าเราทำงานเป็นลูกจ้างแล้วเราไปซื้ออาหารเนี่ยเราก็จะมีอาหารเฉพาะในแบบที่เขาขาย คือเขาขายอะไรเราก็ต้องซื้อตามนั้นถึงแม้มันจะมีสิ่งให้เราเลือกซื้อมากมายแต่มันมีอีกหลายๆอย่าง อาหารเหล่านั้นไม่มีในท้องตลาด เพราะฉะนั้น การอยู่ในชีวิตแบบวิถีเกษตรเราสามารถเลือกอาหาร ที่มันแตกต่างจากคนอื่นได้ อาหารที่เราไม่เคยได้กินเราก็ได้กิน อาหารที่มันแตกต่างเนี่ยโดยเฉพาะเรื่องคุณภาพของอาหาร ถ้าเราไปซื้ออาหารกินคุณภาพมันน้อยกว่าอาหารที่เราปลูกเองเพราะว่าอาหารที่ขายอยู่ตามท้องตลาด มันเป็นอาหารที่ปนเปื้อน ปนเปื้อนสารเคมีสารพิษ ปนเปื้อนเรื่องยาฆ่าแมลง มันทำให้เรา เกิดโรคได้ง่าย แต่ถ้าเราปลูกกินเองเนี่ยเราสามารถกำหนดได้ว่าเราจะปลูกแบบปลอดสาร เราปลูกโดยที่เรากินเองเนี่ยเราไม่ใช้สารเคมีเนี่ยมันจึงเป็นอาหารที่ปลอดภัย อาหารที่ปลอดภัยนั่นคือวิถีชีวิตที่มันแตกต่างกัน การเดินในวิถีเกษตรเนี่ย มันคือการเดินการเลือกทางเดินชีวิตที่มันแตกต่างจากหลายๆคน อย่างที่ผมบอกเนี่ยอิสระในการใช้ชีวิตเนี่ยมันเป็นสารตั้งต้นของความสุข หลายๆคนไม่เข้าใจว่าการมีอิสระเนี่ย อิสระในการใช้ชีวิตเนี่ย มันมีความสุขขนาดไหน เอาง่ายๆเวลาเราอยู่ในที่ทำงาน เราต้องฟังคำสั่งจาก คนที่มีตำแหน่งงานที่สูงกว่าเราใช้ให้เราไปทำโน่นใช้ให้เราไปทำนี่ นั่นคือเราไม่มีอิสระแหละ ไม่มีอิสระในการทำงาน วันนี้เราอยากจะทำได้ไหมไม่ได้ ถึงเวลาเราก็ต้องไปทำงาน ไม่ว่าเราไม่อยากจะไปเช้านี้เราไม่อยากจะไปทำงานเลยเนี่ยแต่วิถีชีวิตกรอบของสังคมมันต้องให้เราไปทำงานถ้าเราไม่ไปทำงาน เราก็จะถูกมองว่าเป็นคนไม่ดี เป็นคนที่ไม่รับผิดชอบต่อหน้าที่ แต่คนที่อยู่ในวิถีเกษตรมาเลือกได้เลือกที่วันนี้เราจะทำงานหรือไม่ทำก็ได้ นั่นคือความต่าง เกษตรไม่ได้สร้างความร่ำรวยแต่เกษตรมันสร้างความสุขในอีกรูปแบบหนึ่งที่แตกต่างไปจากเดิม ความสุขของคนทำเกษตรเนี่ย นั่นก็คือเราได้อยู่กับธรรมชาติเราได้อยู่กับ สีเขียวซึ่งมีต้นไม้นานาชนิดอยู่ในสวนของเรา เราได้รับอากาศที่บริสุทธิ์ การสูดหายใจเข้าไปแต่ละครั้งเนี่ยมันไม่มีมลพิษ ในดินแดนที่เราสร้างเอาไว้ในแปลงเกษตรของเรา นั่นคือความสุข เราจะสังเกตได้ว่าไม่ว่าเราจะทำงานตำแหน่งใดๆก็ตาม เวลามีวันหยุดยาวๆ เวลามีวันหยุดในช่วงเทศกาล เรามักอยากจะไปเที่ยว สิ่งที่เราจะไปเที่ยวไปหาความสุข ส่วนใหญ่แล้วจะเป็น สถานที่ที่มันเป็นธรรมชาติเป็นทะเลเป็นภูเขาเป็นน้ำตกเป็นป่า นั่นคือมนุษย์โหยหาธรรมชาติ เราไปอยู่ในท่ามกลางธรรมชาติเนี่ยเราได้ปลดปล่อยเราได้สูดอากาศบริสุทธิ์เรารู้สึกมันโล่งมันมีความสุข นั่นคือสิ่งที่โหยหาและสิ่งหนึ่งเวลาที่เราอยู่ในช่วงวันหยุดเนี่ย หลายๆคนอาจจะไม่เคยรู้สึกตัวนั่นก็คือว่าเราได้เป็นอิสระ อิสระจากการงานของเราที่เราทำอยู่ประจำเราได้ใช้ชีวิตแบบเอ่อไม่ต้องไปฟังใคร ไม่ต้องฟังคำสั่งใครเราได้อยากจะกินไอ้นู่นเราก็ได้ไปกิน อยากจะเดินไปตรงนู้นเราก็ได้เดินอยากจะเล่นน้ำอยากจะไปปีนเขา อยากจะเล่นน้ำทะเลเรามีอิสระมากมันจึงเป็นช่วงเวลาแห่งการมีความสุขที่สุดเพราะฉะนั้น เวลาที่เราทำงานอยู่เนี่ยเรามักจะโหยหาวันหยุด วันหยุดนั้นก็คือ วันที่เราตั้งความหวังว่าเราจะมีอิสระในการใช้ชีวิต เพราะฉะนั้น วิถีเกษตร มันคือชีวิตที่มันมีอิสระอยู่ตลอดเวลา มันคือความสุขที่มีอยู่ทุกวันเราไม่ต้องเลือกวันที่เราจะมีความสุข เหมือนกับคนที่ทำงานในระบบ ทำงานในระบบไม่ว่าจะเป็นระบบราชการหรือระบบเอกชน นั่นคือความสุขที่มันต่างกัน นั่นคือ คนทำเกษตรเข้าถึงแก่นของความสุข ได้เร็วกว่าได้ง่ายกว่าและตลอดเวลา ความสุขที่มันหาไม่ได้ ความสุขที่ทุกคนอยากได้ มันอยู่ในวิถีเกษตรผมจึงเลือกมาใช้ชีวิตแบบวิถีเกษตรเพราะว่า มันเป็นทางเลือกที่แตกต่างจากคนทั่วไป การไม่ได้ยอมรับ ในเรื่องหน้าตาทางสังคมไม่ได้ยอมรับในเรื่องการทำเกษตรแล้วมันไม่สามารถสร้างความร่ำรวยได้ มันคือสิ่งที่มัน รับได้เพราะว่าการทำเกษตรเนี่ยถึงแม้มันจะไม่ได้ร่ำรวย แต่มันมีกินมีใช้แบบมีความสุขแบบพอเพียง แบบที่มันไม่ได้ล้นจนเกิน ล้นจนเหลือ แต่มันมีกินมีใช้ในทุกๆวัน ไม่ได้สร้างความลำบาก และสิ่งที่สำคัญของการใช้ชีวิตในแบบวิถีเกษตร นั่นก็คือเวลาที่เรามีวิกฤต โดยเฉพาะวิกฤตโรคระบาดจากโรคระบาดต่างๆที่เราผ่านมาที่ผ่านๆมาเมื่อ สามสี่ ปีที่แล้วก็คือโควิด หลายๆคน ประสบปัญหาในการทำงาน ประสบปัญหาในการใช้ชีวิตว่า พอโควิดระบาด มีโรคระบาด เงินเดือนค่าจ้างมันไม่เป็นไปตามปกติหลายๆคนตกงาน แต่วิถีเกษตรไม่ว่าจะเกิดวิกฤตใดๆไม่ว่าจะเป็นโรคระบาดไม่ว่าจะมีสงครามเนี่ย เราไม่อดอยาก เพราะว่าเรามีอาหาร เรามีอาหารในพื้นที่ของเรา เรามีโซนที่ปลอดภัยในการใช้ชีวิต อยู่อย่างได้อยู่ได้อย่างมีความสุขนี่คือความหมายของวิถีเกษตรวิถีชีวิตที่มันแตกต่าง โลกทั้งใบเนี่ย มันดี มันง่าย มันไม่ซับซ้อน และสิ่งสำคัญก็คือ มันมีอิสระ อิสระในการใช้ชีวิตนะครับ ทุกคนจำคำนี้ไว้นะครับผมว่า อิสระของการใช้ชีวิตในการดำรงชีวิตเนี่ย มันคือสารตั้งต้นของการมีความสุข เพราะฉะนั้นถ้าอยากจะมีความสุข แบบง่ายๆ แบบไม่ต้องซับซ้อน แบบไม่ต้องดิ้นรน แบบไม่ต้องไปแข่งขันกับคนอื่น วิถีเกษตรเป็นทางเลือกทางหนึ่งของการใช้ชีวิตในยุคปัจจุบัน สวัสดีครับ